พวกคุณทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อแลกกับอำนาจ เพื่อแลกกับตำแหน่ง คุณตบัดสัตย์ได้ คุณหลอกชาวบ้านได้ คุณบอกว่าเป็นแคมเปญหาเสียงได้ คุณฉีก MOU ข้อตกลงได้ เพราะคุณอยากได้อำนาจครับ ตอนนี้มีการดึงพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปร่วมรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์ก็อยากกระหายกับอำนาจรัฐบาลเหลือเกิน ใช่ไหมครับ แล้วคุณมีอดีตต่อกันเยอะแยะมากมาย คุณเป็นคนเริ่มต้นให้เกิดวิบัติรอบนี้นะครับ เพราะคุณตั้งแต่การล้มไม่ให้เกิดการเลือกตั้งนะครับ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งในคำนี้ของพวกคุณนะครับ มันเกิดจากประชาธิปัตย์ตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วก็มาจนถึงเรื่องของการสั่งฆ่าประชาชน แล้วก็เป็นฝั่งของคนเสื้อแดงที่ถูกทำร้าย ที่ถูกทำให้เสียชีวิต ที่ถูกทำให้บาดเจ็บ แล้วคุณก็บอกว่าปองดองกันเถอะ หยุดความขัดแย้ง มันไม่จริงครับ พวกคุณแค่กระหายในอำนาจ โดยลืมคนที่สนับสนุนพวกคุณครับ มีเรื่องเดียวครับ คุณแค่กระหายในอำนาจ หรือผมนิยามรวมๆเลยนะ พวกคุณนี่แหละคืออำนาจนิยม ทำทุกอย่างเพื่ออยากได้ในอำนาจ ซึ่งอำนาจ แล้วอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ย ร่วมตั้งรัฐบาลกับเขา แล้วก็บอกว่าผมเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เพราะผมไม่อยากอยู่กับส้ม เป็นตรรกะวิบัติเลยครับ เพราะว่าฝ่ายค้านไม่ต้องสมัครครับ มันเป็นเพราะคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล ตรรกะวิบัติไม่ใช่ครับ คุณแค่อยากได้อำนาจ คนเสื้อแดงที่เคยเชียร์หรือตอนนี้กำลังเชียร์เพื่อไทยอยู่ครับ สลิ่มที่เชียร์รวมไทยสร้างชาติอยู่ครับ แล้วก็กองเชียร์ของประชาธิปัตย์อยู่ครับ คุณเห็นไหมครับ ว่าพวกเขาทำร้ายจิตใจพวกคุณมากแค่ไหน เขาไม่เคยเรียกร้องความยุติธรรมอะไรให้พวกคุณเลย เขาบอกว่าเขาเยียวยาแล้ว เขาจ่ายแล้ว ชีวิตคนคนหนึ่งจ่ายด้วยเงินพอเหรอครับ ไม่ต้องหาคนรับผิดชอบใช่ไหมครับ แค่นั้นพอเหรอครับ ทำแบบนี้ที่มันเหยียบย่ำหัวใจของคนที่สนับสนุนพวกคุณได้ขนาดนี้ครับ ผมอยากให้มาชวนมายืนข้างประชาชนด้วยกันครับ เพราะพวกเราคือประชาชนด้วยกันจริงๆครับ พวกเขาไม่เคยเห็นหัวพวกเราหรอกครับ เนาะ